รถไม่มีป้ายทะเบียน
ป้ายมันหลุดอ่ะพี่ขอโทษนะคะ
ไม่ได้ไม่ได้ ต้องติดนะเดี๋ยว
ค่ะ
ผิดกฎหมาย
ค่ะ
ขายอะไรเนี่ย
ข้าวโพดจ้ะหนูไปวิ่งมาเมื่อกี้
เท่าไหร่นี่ถุงเท่าไหร่
คู่ละยี่สิบห้าค่ะ
อ้าว เดี๋ยวเหมามาเลยกำลังร้อนๆเอาไปกินไปพลาดไปแบ่งกันไป
<laughs>
ไป สอง แบ่งกันร้อนๆเหมาหมดเลย อะไร ฝาก ฝากไว้ด้วยโอ้กำลังร้อนๆเลย
หนูเพิ่งต้มเสร็จค่ะ
ฮะ ครบหรือยัง เอาคนละถุง ไป เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหมดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเหมาหมดเดี๋ยวจะจ่ายให้
จ้าขอบคุณมากค่ะ
นั่นใคร
อันนี้หลานค่ะ
หลาน
ค่ะแม่มันทิ้งตั้งแต่เล็กๆเลยค่ะ
อ๋อแม่ทิ้งแล้ว
ค่ะ
แล้ว
อันนี้ ไว้สำหรับแม่ลงไปหาหมอค่ะคือ
แม่แล้วแล้วแล้วแม่อยู่ไหน
อยู่ข้างบนบ้านเขาเดินไม่ได้ค่ะ
อ๋อ อ๋อแม่เดินไม่ได้
คือแบบเขาแอะอ่อนอ่อนแรง
อ๋อกล้ามเนื้ออ่อนแรง
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นไปดูได้ไหม
บีมลูกบีมได้ค่ะ แม่
ดีนะบ้านนี้อยู่กัน
หกคนค่ะ
หกคน ขึ้นไปดูบนบ้านก่อน
บีมมาหาแม่ลูกมา มางี้เร็วเร็วมาหาหลวงพ่อหลวงพ่อเร็ว
อ๋อเขาขายข้าวโพด
มาหาหลวงพ่อเร็วเร็วเร็วมามา
เดี๋ยวจะได้ หกคน
ไปลูก สวัสดีครับหลวงพ่อก่อนลูกสวัสดีครับ
อ๋อเอานั่งนี่แหละลูก
ไปนั่งนู่นลูกไปนั่งนู่น
ตาเป็นไงเห็นดูไม่ค่อยชัด
ไม่เห็นข้าง
ไม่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 เห็นข้างหนึ่งค่ะ
ไม่ไม่เห็น อ๋อแล้วสมองยังสมบูรณ์ดีอยู่ไหม
ไม่ พัฒนาช้าคือพูดไม่ได้ค่ะแต่รู้เรื่อง
ช้า ตกลงตอนนี้หนึ่งสองสามสี่
อีกสองคนไปเรียนจ้ะ
สมาธิไม่ได้
ไปเรียนเหรอเอาเอาตามสะดวกนะ
จ้ะ
ไปเรียนอะไรอยู่
อีกคนนึงอยู่มสามที่โรงเรียนนี้ค่ะ
อ๋อมสาม
ค่ะอันนี้คนโตลูกหนู
ไปเรียนมสามคนหนึ่งแล้วอีกคนหนึ่งเรียน
ค่ะ อีกคนนึงหลานอยู่อนุบาลค่ะ
ของอนุบาล
อันนี้อยู่เด็กศูนย์ค่ะ
แล้วแล้วโยม สามีพ่อบ้านยังอยู่ไหม
แฟนแฟนหนูมีงานมั่งไม่มีงานมั่งค่ะทำอยู่บ้านนายกค่ะ
ทำทำ ทำอะไรเหรอ
เขา
อะไร
บางทีเขาให้ไปช่วยจับปลาค่ะ
ทำอะไรนะ
ฉีดปลา
ฉีก
ฉีดฉีดปลาจับปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปลาไปเป็นนี่เหรอ
เขาเลี้ยงปลาค่ะ
เอาแล้วสิ
ทิมหลบแม่ทิมหลบแม่
เอาแล้วสิ ไปไปทำกับ สิ่งที่มีชีวิตอยู่ใช่ไหม
ค่ะอาทิมหลบทิมหลบไปหลบแม่ไป หนูขอนั่งขัดสมาธินะคะหนูขาหนูไม่ดี
เอาเอาตามสะดวกเอาเป็นไรละขานะ
ขาหนูหักตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เอาเอายกขึ้นนี่ก็ได้ได้เห็น
ยายจะหดขาไม่ได้
เอา เอาตามสะดวก
ค่ะ
สามียังทำอาชีพเกี่ยวกับชีวิตสัตว์อยู่ ไปจับ
คือคือว่า
เจ็บ
ใครจ้างไปไหนเขาก็ไปอะค่ะ
อ๋อคืองานยังไม่แน่นอน
ค่ะ แบบมันมันไม่ทันกันนะคะหลวงพ่อ
เออ
คือแบบแม่หนูหมอนัดบ่อยเนี่ย เมื่อวันก่อนไปโรงพยาบาลปทุมค่ารถก็พันสองพันสามแล้วค่ะไปกลับ
คือ
แล้วทีนี้หมอหนองเสือนัดอีกหนูไม่มีตังค่ารถหนูก็เลยไม่ได้ไป ก็เลยเลื่อนเขา
เป็นอะไร เป็นอะไร
ไปโรคไต
โรคไต
ค่ะเบาหวานความดันไตหัวใจ
และจริงไหมที่เขาประกาศขายยาว่าฟอกไตแล้วกินแล้วไม่ต้องฟอกไตเคยลองยัง
ไม่รู้ ยังค่ะ
จะมาก็เห็นเขาโฆษณาจังเลยไม่รู้ว่า มันใช้ได้ผลหรือเปล่าเห็นมี คนมายืนยันว่าตั้งแต่ฟอกไตมาพอกินแล้วต่อไปก็ไม่ฟอกมันเป็นไปได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ถ้ามันไม่มีทางเลือกก็ลองดูก็ได้ เห็น
แต่หนูไม่รู้ว่ายังไงหนู
มันอยู่ใน ติ๊กต็อก ไปเปิดดูมันเจอเองแหละมันมีอยู่
หนูคงไม่มีไม่มีสติปัญญาซื้อหรอกค่ะหลวงพ่อ
เนาะ
ค่ะ
ไม่กับค่ารถที่โยมไปพันกว่านี่มันก็
แต่ว่าแม่หนูโรคประจำตัวเยอะด้วยค่ะหลวงพ่อ
แล้วกี่วันไปครั้งล่ะ อ่าอาทิตย์ละพันสองเหรอ
ถ้าเนี่ยเลิกเนี่ยปีหน้าเนี่ยเดือนเดือนมกราค่ะเขานัดน่าจะทำเรื่องจะฟอกแล้วค่ะ
ตอนนี้ยังไม่ฟอกใช่ไหม
ยังค่ะยัง หนูถ้าถ้าแม่ฟอกหนูคง
เอ๊ะ เอาเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวพอ
คงลำบาก
จบหลังกล้องเดี๋ยวจะมาจะ ลอง ลองดูว่ามันมันได้ผลไหมที่เขาพูดมา
ค่ะ
เห็นว่าทาง อาตมาก็ยังไม่รับรองนะแต่ลองเดี๋ยวหา
ค่ะ ค่ะ
ข้อมูลให้ ตกลงตอนนี้ โยมทำงาน
หลักๆคือหนูคนเดียวค่ะ
ขาย
ขายของได้กำไรนิดหน่อยค่ะบางที
ขายอะไรนะเขา
ขายข้าวโพดต้มมั่งผักสดมั่งอย่างเงี้ยค่ะ
เขา
คือหนูต้องสลับกัน
ขี่ ขี่รถไป
ใช่ค่ะคือกลางวันอย่างเงี้ยลูกหนูไปเรียน หนูก็พ่วงท้ายอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าตอนเย็นคือเลิกลูกหนูเลิกเรียนก็ไปขายด้วยกันซาเล้งค่ะ
อ๋อลูกผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายค่ะ อยู่มสามค่ะ
ส่วนสามีก็ทำงานเป็น
ไม่เป็นหลักเป็นแหล่งค่ะคือมีงานก็ไปไม่มีงานก็ไม่
อายุเท่าไหร่สามี
สามสิบกว่าแล้วจ้ะ
แล้วทำไมไม่ทำงานเป็นหลักอ่ะ
ก็ ตั้งแต่ เขา เขารถล้มอะค่ะแบบ มือจะสั่นๆเหมือนเส้นประสาทหรือเปล่าคะหลวงพ่อที่ตรงนี้หัวแตก
อืม อืม
เขียวเขียวเลยหน้าหน้าตาเขียวเลยที่ว่ารถล้ม
ก็ก็ไม่ได้แข็งแรงมาก
ค่ะ
ว่าจะชวนไปทำที่วัดก็ถ้าไม่แข็งแรงมากสู้ไม่ได้ วัดเขาจะมางานงานลุย
จ้ะ
เดือนหนึ่งเกือบจะไม่หยุดหยุดวันสองวัน
ดีเนาะ
วิกหนึ่งหยุดวันหนึ่ง
จ้ะ
ถ้าถ้าไม่ต้องการหยุดนี้ทำยาไปเลยชอบทำมาชอบ
จ้ะ
ที่นั่นไม่มีเสาร์อาทิตย์ไม่มีวันพระวันโกน
จ้ะ
แล้วจะพอกินกันยังไงเอาตามความเป็นจริงพอกิน
บางที บางวันเนี้ยหนูอด หนูแบบแค่ว่าแม่หนูกินหลานลูกกินก็พอละซื้อข้าวเป็นโลเอาหนูอดเอาค่ะ
เด็กคนนี้ก็คงจะดูพึ่งไม่ได้เท่าไหร่นะเรื่องอาชีพเพราะว่าสายตาสมองเขาจะช้าอีก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ หนูอะ
เฮ้ยอันนี้ หลานโยมเหรอ
หลานค่ะลูกน้องสาวมันมาทิ้งไว้ตั้งแต่แดงๆแล้วค่ะได้เล็กๆเลยสอง
สองคนพี่น้อง
ได้แล้วเขามาส่งเสียไหม
คนพี่น้อง ไม่ส่งค่ะหลวงพ่อหนูอุตส่าห์ว่าเออโทรส่งขอนมขอตังค์มั่งตอนนั้นลูกมันเล็กๆขอตังค์ซื้อนมแบมเบิร์ดลูกมึงมั่ง
อ้าว
กูไม่มีตังค์เอาตายจะทำไงหลานเนื้อไม่มีกินหนูก็หาค่ะ ถึงหนูถึงได้เป็นหนี้เขาทุกวันนี้จ้ะหนูเป็นหนี้รายวันอาศัยว่าไปยืมใครเขาไม่มีใครให้ค่ะหลวงพ่ออาศัยว่าหนูยืมเป็นหนี้รายวันหนูขายของหมุนกินกำไรวันหนึ่งเหลือสามร้อย สามร้อยจากจ่ายรายวันแล้วนะคะเหลือสามร้อยว่าเออซื้อข้าวมั่งกับข้าวมั่งหลานไปโรงเรียน
เดี๋ยว เป็นรายวันไปยืมยังไง ไปยืมเขายังไงรายวัน
กู้เขามาค่ะพวกหมวกกันน็อกอะค่ะ
เนี่ย เนี่ยเท่าไหร่
ตอนนี้เป็นหนี้เขาหมื่นสองค่ะ
หมื่นสองต้องต้องจ่ายดอก เท่าไหร่จ่ายเป็นวันเท่าไหร่
แม่วันวัน
ยี่สิบสี่วัน
ฮะ
ยี่สิบสี่วันจ้ะ หมื่นหนึ่งส่งยี่สิบสี่วันวันละห้าร้อย
ค่ะ
หมื่นหนึ่งส่งยี่สิบสี่วันวันละห้าร้อยเท่ากับดอกสองพัน
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ส่ง
กับยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ส่งเจ็ดร้อย หมื่นสอง
ค่ะ
จ้า ไม่รู้ขายได้
หนูไม่ไม่อะไรแล้ว
แล้วถ้าเราไม่มีให้เขาก็ต้องทบไปอีกใช่ไหม
ด่าด่าค่ะเขาด่าเขาด่าเนี่ยอย่างอย่างอย่างที่หนูไปหาพาแม่ไปหาหมออ่ะหนูก็ก็ช็อตไปแล้วตรงนั้นหนูก็ไม่ได้จ่ายเขาเขาด่าโทรมาด่ามืดแล้วหนูมาตามเลย
ไม่ทบมันวันมันก็
หนูก็ต้องยอมเพราะว่าเพื่อที่ว่าพาแม่ไปหมอไง
แต่ลงติดเขาอยู่หมื่นหนึ่ง
หมื่นสี่หมื่นสอง
หมื่นหมื่นสองแล้วเนี่ย
เดี๋ยวจะมาปลดให้ จะได้หมดเรื่องค่าดอก
ค่ะหนูนะ
แล้วเราสามารถตัดตัดตัดได้เลยไม่ต้องเงินให้เขา หรือว่าต้องอยู่อยู่ในกรอบว่าต้องเดือนหนึ่ง
ต้องต้องอยู่ในกรอบค่ะคือคือคือตัดถ้าสมมติมีก้อนหนึ่งคือปิดเลยได้
ได้ไหม
ได้
ได้
ได้ค่ะ คือแบบว่าบางทีหนูก็ขายไม่ได้เป้าบางทีเหลือร้อยหนึ่งตัดส่งแล้วเนี่ยมันก็ไม่ทันกันกินเลยค่ะ อย่างเมื่อเมื่อเช้าเนี่ยไอ้ลูกหนูไอ้คนเล็กไม่มีตังค์ไปกินโรงเรียนหนูบอกเออหนูไปยืมเพื่อนก่อนนะเดี๋ยวแม่ขายของก่อนเดี๋ยวไปคืนว่างี้ หนู
แล้ว
สุดๆแล้วค่ะหลวงพ่อ
สามีโยมก็ไม่ได้แข็งแรง
ไม่ไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ
แต่อย่าให้เลี่ยงเรื่องงานอาชีพ
ค่ะ
อาชีพสัตว์ ถ้ามันมีชีวิตอยู่ก็ไม่อยากให้ไปเกี่ยวข้อง
ค่ะ ค่ะ
สุขภาพเรายิ่งไม่ดีอยู่
ค่ะ
ก็ไม่อยากให้ไปเกี่ยวข้อง
ค่ะ หนูนะความฝันของหนูนะหนูอะถ้าหนูมีสติปัญญานะคะหลวงพ่อหนูอยากได้รถ รถที่ว่า มี ผ้าใบปิดเป็นไฟฟ้าหรืออะไรก็ได้ค่ะที่เป็นพ่วงข้าง เพื่อสามารถว่าเอาแม่หนูไปโรงพยาบาลหนองเสือได้ไม่ต้องไปจ้างเขา
อ๋ออ๋อเพราะระยะยาวต้องใช้ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่แม่หนูหมอนัดบ่อยค่ะถามว่าจ้างเขาไปกลับนี่เขาคิดหกร้อยเจ็ดร้อย
อืม
ถามว่ามีค่าสำหรับหนูมากเลยค่ะขนาดพันสามหนูยังต้อง
อืม
ยอมไปพันสามที่โรงพยาบาลปทุมไปกลับแล้วทีนี้ก็กลับมา หมอนัดหนองเสือเมื่อวานหนูไม่มีตังค์ค่ะหนูก็เลยเลื่อนเขาไปขอไปอาทิตย์หน้าหนูหาตังค์ก่อน ค่ะ
รถเครื่องพ่วง
ค่ะหลวงพ่อ
สามล้อ
ค่ะ หนูแค่ใฝ่ฝันดูในในเน็ตนะคะประมาณสสำเร็จเลยนะคะประมาณสี่ห้าหมื่นนะคะสำเร็จเลยอะค่ะ แม่หนูนั่งมอไซค์ไปแบบนี้ไม่ได้ค่ะหนูกลัวแบบแกหงายหลังและขาแกยันไปมันก็บวมค่ะ ถ้านั่งเหยียดขาไปเงี้ยยัง หนูไม่รู้จะเอาสติปัญญาตรงไหนไปซื้อ ค่ะ
นี่อะไรข้าวโพดเหรอ
จ้าหม้อต้มข้าวโพดหนูเพิ่งต้มไปค่ะ
สุกก็ยัง
อันนู้นนะคะ
อ๋อ ที่อยู่ข้างล่างนั่นนะ
จ้ะ หนูต้มเสร็จแล้วหนูก็วิ่งไปเลยค่ะ
ขายหมดทุกวันไหม
ไม่ไม่ค่ะไม่บางทีต่อเย็นด้วยต่อเย็นว่าอาศัยว่าเอาผักอาเขามาก่อนแล้วเดี๋ยวพอนั้นหนูก็คืนเขาตอนเย็น
ค่าไฟเท่าไหร่เดือนหนึ่ง
หกร้อยกว่าบาท
หกร้อยกว่า แล้ว มี รายรับจากจากไหนจากการขายของของโยมคนเดียว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
กับ และโยมก็ได้คนชรานี่เอง
ยังไม่ได้ค่ะยังไม่ได้ทำค่ะ
เอาทำไมไม่ทำ
แม่หนูห้าสิบสองค่ะ
ห้าสอง
ค่ะห้าสองห้าสามค่ะ
โอ้
หนูว่าจะไปโรงพยาบาลหนองเสือเท่านี้หนูจะปรึกษาเขาจะขอแบบเงินเดือนที่ว่าแม่หนูเดินไม่ได้ค่ะเขาเดินไม่ได้มาสองปีกว่าแล้วค่ะ
เอาคนพิการเหรอ
ค่ะ ของลูกหนูคนนี้ก็บัตร
นี่ได้ไหม
ได้ค่ะแต่บัตรน้องหนูน้องหนูอ่ะมันไปเป็นหนี้เขาและในนามหนูหนูไม่รู้จะทำไงค่ะหนูก็เลยต้องเอาบัตรพิการเงินเดือนลูกหนูไปจำกับเขาไว้เพื่อที่ว่าเขาหัก แต่
แปดร้อย
แปดร้อยค่ะบางเดือนเนี้ย ป้าหนูขอให้ป้าหักห้าร้อยก่อนได้ไหมหนูขอสามร้อยไว้ซื้อข้าวก่อนได้ไหมบางทีเขาอารมณ์ดีเขาก็ให้แต่อารมณ์ไม่ดีเขาก็ไม่ให้ ค่ะ น้องหนูโอ้โหไม่ซ้ำหนูแสบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมาจะคิดเป็นสองแบบ แบบหนึ่งก็คือ โยมคิดจะเปลี่ยนอาชีพไหมหรือจะขายข้าวโพดตรงนี้มันดีอยู่แล้ว
หนูถ้า
ถ้าไม่เป็นหนี้เขาเนี่ย
ถ้าไม่เป็นหนี้เขาอะ หนูถ้ามีทุนสักก้อนนะคะหนูอยู่หนูอยู่ได้ค่ะถ้าไม่เป็นหนี้เขาเลย ค่ะสมมติหนูขายได้วันละพันถ้าไม่ส่งหนี้เขาหนูก็อยู่เต็มเพื่อเป็นทุนต่อไปวันต่อไปได้ วันนี้ขายอันนี้พรุ่งนี้แม่หนู
เอางี้ก่อนอาตมาให้เงินโยมเงินไปเป็นทุน
หนู
และเรื่องรถเครื่องคันที่โยมปรารถนาที่จะให้แม่ไปโรงพยาบาล
ค่ะ
โยมแค่ไปดาวแล้วก็ผ่อนเขามันเท่ากับเราก็ไม่ต้องไปเสียดอก มันมันน่าจะถูกกว่าไหมสักสองพันสามพันผ่อนเขาเนี่ยรถรถเครื่อง
หนูไม่ไม่รู้ว่าเขาดาวยังไงยังไงหนูไม่รู้ค่ะ
ก็น่าจะ คือรถ อย่างนี้มัน มันน่าจะดีกว่าที่เรา เอาเงินก้อนไปซื้อปั๊บแล้วโยมไม่มีเงินทุน
อ๋อ
เลือกเอาระหว่างเอารถเครื่องคันหนึ่งกับทุน ถ้าโยมซื้อรถเครื่องไม่มีทุน ทุกไหม
ทุกค่ะ
แต่ถ้ามีทุนไม่มีรถเครื่องเราสามารถ
คือ
ขอให้มีเงินอยู่ในกับเรา
คือ ใช่ค่ะหนูหนูตอนเนี้ยหนูอยากปิดหนี้รายวันค่ะคือแบบ เอาตรงนั้นอะจบเลยไม่ต้องไปจ่ายค่ะ อย่างน้อยมีทุนไว้วันต่อๆไปหนูก็ยังดี ทั้ง
บางทีไม่มีบางทีไม่มีตังค์ส่งนะ ต้องส่ง ปกติเจ็ดวันเจ็ดวันเหลือก็เหลือวันเดียว เหมือนตั้งต้นมา
เพราะเพราะถ้าถ้าอาตมาให้ให้เลือกเอาสองอย่าง
ค่ะ
เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งอาตมาเลือก ให้มีเงิน
ค่ะ
เป็นทุนไว้สำรองส่วนแม่เจ็บป่วยที่ไปโรงพยาบาล เราก็จำเป็นไปก็ต้องไป
เอาป่ะแม่เอาป่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไร ถ้าถ้าจำเป็นไปก็ต้องไป แต่เราก็ยังต้องเก็บเงินก้อนไว้ก่อน แต่ถ้าเราไปซื้อรถแล้ว ไม่มีเงินเหลือแล้ว
ค่ะ
มีแต่รถเนี่ยรถก็ต้องเติมน้ำมัน
ใช่
รถก็ต้องเสีย
ค่ะ
และค่าหมอก็ต้องเสียอีกสุดท้ายเงินอีกคำเดิมกลับมาว่าไม่มีเงิน ถ้ารถอย่างเงี้ยเราอาจจะไปสมมติว่าเราไปวางดาวสักหมื่นหนึ่งสมมตินะและผ่อนเดือนละสองพันเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะไปได้กว่ากันกับเอาเงินไปซื้อรถแล้วไม่มีเงินเลยเนี่ย ถ้าเขาเอาเขาเอาให้มีเงินลงทุน ทรัพย์สินค่อยหาทีหลัง ถ้าคิดผิดนะชีวิตมันก็จะเปลี่ยน
ค่ะ
มีเงินก้อนหนึ่งปั๊บเราไปซื้อบ้านแล้วบอกบ้านเป็นหลักทรัพย์เราอยากมีบ้านไม่ต้องเสียค่าเช่าคิดง่ายใช่ซื้อเสร็จปั๊บไม่มีเงินลงทุน
ค่ะ
เงินก้อนสุดท้ายหมดแล้ว มีบ้านหลังเดียว มันก็แค่ที่อยู่แต่อยู่ก็ต้องใช้เงินอยู่ดีฉะนั้นให้มีเงินไว้ก่อนนะ อาตมา หนึ่งโยมยังเป็นหนี้อยู่
ค่ะ
ต้องให้ไปใช้หนี้
ค่ะ
แล้วให้เงินเป็นทุน
ค่ะ
ส่วนไอ้เรื่องรถพ่วงรถอะไรก็เดี๋ยวค่อยคิดอีกทีนึง
ไปโรงพยาบาล ไม่มี
ค่ะ
ว่า
ตังค์ด้วย
นะ
จ่ายค่ารถหมดไม่มีตังค์ซื้อกับข้าว
เออ เราเรายืดได้ เป็นเป็นหนี้ก็หมื่นสองใช่ไหม
ค่ะ หนึ่งสองค่ะ
หมดหรือยังถ้าจ่ายหมื่นสอง
แม่หมดไหม หมดเนาะ ค่ะ
หมดแน่นะว่ามีโอกาสแล้วนะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะปลดหนี้ให้ นี่หมวกกันน็อกหมื่นสอง แล้วเดี๋ยวไว้ให้ทุนอีกสัก สี่หมื่นก็เป็นห้าหมื่นสอง ไปบริหารเองเงินห้าหมื่น
ค่ะ
นี่ต้องรีบไปใช้
ค่ะ แม่
เอามา
แม่
เอาใครใครเป็นคนรับ
แม่แม่ก็ได้ค่ะ
ให้แม่รับใช่ไหม
หนูขอบคุณหลวงพ่อมากค่ะ
นี่ไม่ไม่ใช่บุญหล่นทับนะ แต่เป็นบุญที่โยมสร้างมา
ค่ะ
นะครับในศาสนามันก็เลยเกื้อกูล อ้าว โยมแม่รับก็ได้หรือลูกก็ได้ใครรับ
ค่ะ
อ่าอ่ารับ
ไม่ไม่
ทีมนี้ใช่ไหม
อ่าโยมนั่งนะ นี่ ห้าหมื่นสองพันนะอาโยมนับดู
ขอบคุณมาก มากค่ะ
ครบครบไหม
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
นับนับเป็นปึ้งก่อน กี่ปึ้ง ปึ้งละหมื่น
หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่
สี่
ห้าปึ้งแล้วอีกสองพันนั้น
ค่ะ
ถ้าเกิดไปจ่ายหนี้
ค่ะ
หมื่นสอง
ค่ะ
หมดหนี้แล้ว ชัยโยแล้ว
แค่แค่นี้หนูก็โล่งมากเลยค่ะหลวงพ่อ
แล้วก็อีกสี่หมื่นไว้ให้เป็นทุน ถ้าอยากได้รถพ่วง คิดให้ดีก่อนว่าซื้อรถแล้ว มันจะมาทำอะไรถ้าซื้อแค่ส่งให้แม่ไปเดือนละครั้งสองเดือนครั้งเนี่ย คิดให้ดีก่อน หรือว่าเอาเงินนี้ไปลงทุนในมูลค่าที่เราจะ ซื้อขายของได้ มากกว่านี้ ก็ไปคิดเอา
เดี๋ยวหนูลอง
เราไปคิดเอาเอง
ลองดูแถวๆสระบุรีก่อนเดี๋ยวให้อาหนูพาไปค่ะถ้าดาวนั่นถ้าชื่อหนูไม่ไม่ไม่ติดนะคะหนูก็จะดาว
แต่ถ้าถ้าเกิดดาว
ค่ะ
แล้วก็ผ่อน
ค่ะ
มันมันเป็นเบี้ยหัวแตกไม่มีปัญหา
ค่ะ
หนึ่งเราไม่ต้องเสียดอก สองเราก็จ่ายแค่ค่าผ่อนเดือนละถ้าเราคิดเราไหวเดือนละสามพัน
ค่ะ
หรือสองพัน
ค่ะ
ก็แค่นั้นถ้าไม่ไหวก็ถูกยึด ก็เท่านั้นแหละ
แต่คิดว่าต้องเข้าใจว่า
และอย่างตรงนี้มันก็เป็นเงินแล้วก็เป็นเงินทุนให้โยมส่วนที่โยมหามาได้แล้วมันก็ยังเป็นทุนแบบเดิมอยู่
ค่ะ
มันเสริมอยู่แล้ว ถ้ากับตัวนี้เป็นตัวทำให้โยมหลุดพ้นจาก
ค่ะ
ความ ขัดเคือง แล้วก็ขัดสน ข้อแรกคือหมื่นสองไปจ่ายหนี้ เหลือสี่หมื่นเอาไปคิดเองนะ
ได้
อ่ะญาติโยม ฮะ
เป็นค่ารถ
เดี๋ยววันนี้ ที่เหลือให้โยมทำบุญ
ค่ะ
ข้าวโพดนะจะได้มีบุญไม่อะไรซื้อแต่มาซื้อได้แต่ให้ให้โยมทำบุญ
ขอบคุณมากค่ะหลวงพ่อ
จะได้ทำบุญ
แค่นี้หนูก็
จะได้ทำบุญด้วย
บอกแม่แล้วว่าเออแม่อย่างนี้นะแม่หนูหนูรอดแล้วอะไรเงี้ย
บางครั้งไปโรงพยาบาลนะหิวก็ไม่มีตังค์
อยู่ไม่มีตังค์กินเลยค่ะ
กดน้ำโรงพยาบาลกิน
กดน้ำลงซื้อขวดหนึ่งกดน้ำลงมากินหนูแบบหนูสงสารแม่ก็แบบว่าทำไงวะถ้ากูไม่สู้แล้วแม่กูจะอยู่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นั่นแหละทำไป
ค่ะ
เพราะว่า มีคนไม่สภาพไม่ค่อยเต็ม
ใช่ค่ะ
ร้อยคนหนึ่งก็ป่วยสามีก็ไม่แข็งแรง
ค่ะ
นี่ก็ลูกของน้องสาวเป็นหลานก็มาทิ้งให้อีก
ใช่ค่ะใช่ใช่
สองคนพี่น้อง
แล้วก็สองคนเลยเหรอ
สองคน
สองคนเลยค่ะอันนี้
อีกคนนึงก็ไปเรียนสืออยู่
อีกคนนึงไปเรียน
เอาอะไรดิ
ห้าขวบอันนี้สี่ขวบค่ะ มันทิ้งไว้มันไม่สนใจเลยค่ะตั้งแต่เล็กๆแล้ว
แล้วเป็นเพื่อต้องแพมเพิร์สต้องใช้กลางคืนทุกคน
อันนี้อันนี้แพมเพิร์สแพมเพิร์สตาหนูแบ่งให้มาตาหนูพิการเหมือนกันค่ะ
เอา เอาวิทยุ ส่งขึ้นมา เดี๋ยวจะให้ฟังธรรมะหัดพุทโธสวดมนต์จะได้
ค่ะ
บ้านมีเสียงพระสว่างไสวขึ้น เอาเอาเอาอีกสักหมื่นไปเผื่อจะดาวน์รถก็แล้วแต่ เก็บไว้ มีเท่าไหร่ มีเท่าไหร่เท่าไหร่นะ ฮะเอาแปดพันก็แปดพัน เท่ากับเป็นหกหมื่น
ได้ขอบคุณมากนะคะหลวงพ่อ
ไป ไปคิดเอาไอ้เรื่องรถมาไม่ได้ให้รีบซื้อ
ค่ะ
คิดให้ดีก่อน
ค่ะ
ให้เงินคิดให้รอบคอบก่อนว่ามีเงินต้องใช้อะไรด่วนก่อน
ค่ะ
แล้วถ้าไปซื้ออะไรแล้วเป็นภาระไหมถ้าเป็นแล้ว มันก็ เหนื่อยใหม่อีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
แล้วตอนนี้โยมมีโอกาสที่พักเหนื่อยแล้ว มีเงินหกหมื่นตรงนี้
ค่ะ จริงๆค่ะ
นะเอาไปคิดเอา
ขอบคุณมากค่ะหลวงพ่อ
ยังไง เดี๋ยวเอาข้าวมาสัก สิบลูก มี สิบลูก สิบสี่ก็ได้มีมามีเอาเอามาหมดตู้แล้วตู้เหลือได้สิบสี่ป่ะ
ลงมาที่ลูกสาวเพิ่งเอามาลง
เหลือเหลือกี่ลูก
แล้วเด็กๆก็ ชอบเขานะ
ไม่เป็นไรก็ทนกันไป
จ้ะหนูทน
มาถึงขั้นนี้แล้ว
ค่ะหนูหนูทนเพื่อแม่หนูสงสารแม่ค่ะ
ช่วยกันไป ไปดูแลเด็กสมองคนป่วยอีกคนก็ไม่แข็งแรง
ค่ะ ค่ะ
เด็กก็ไปเรียนอีกคนหนึ่ง
ค่ะ ลูกหนูมสามปีนี้ค่ะจบจบมสามปีนี้
ถ้าโยมเป็นอะไรไปนี่พังเลย
ใช่ค่ะหนูไม่สบายหนูต้องทนนะคะหลวงพ่อ
เป็นอะไรไปนี่เสร็จเลย
ค่ะ
เรียบร้อย
คือหนูหนูล้มเจ็บป่วยไม่ได้อะค่ะ หนูต้องสู้ทุกวันมีหน้าที่ทุกวันค่ะ
สิบแล้ว นี่ก็ห้าสิบกิโลกินได้เป็นเดือนเดือนแล้วนะ
<laughs> ขอบคุณมาก
ข้าวหอมอย่างดีเลย อ้าวทีนี้ วิทยุของอาตมาถ้าเปิดเลขหนึ่งรีโมทสวดมนต์เช้าแปลเลขสองสวดมนต์เย็นแปล จากนั้นไปถ้าเป็นเกินจาก กันที่สองแล้วจะบรรยายธรรม บันทึกที่สามร้อยแปดสิบเจ็ดชั่วโมงวิธีใช้คือเสียบปลั๊ก
ค่ะ
พอเสียบไปก็จะมีสองระบบถ้ากับชาร์จไปในตัว พอชาร์จเสร็จแล้ว สว่างถอดมาแล้วเราก็มาฟังได้โดยไม่ต้องเสียบปลั๊ก นี่เป็นถ่านแห้ง อยู่ในนี้ อ่ะทีนี้เปิดให้ฟัง เลขหนึ่งจะทำวัดเช้าก่อน ถ้าเราไม่กดคืนมาจะไปเรื่อยๆทีนี้จะหาไม่เจอก็ต้องอาศัยรีโมทเป็นตัว กดกลับมาหาช่องเดิม
โย โส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
นี่เสียงหลวงพ่อ สวากขาโต เย นะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโน ฟังแล้วใจจะได้สว่างบ้านจะได้สว่างมีแสงหน่อย
สัง
ไม่งั้นมันจะมีแต่ความทุกข์
ธัมม
ถ้าฟังธรรมะตั้งแต่กันที่สามเดี๋ยวจะมาเปิดกันที่ห้าดูดิ
มังสะสัง
ถ้าดูว่าเลขขึ้นไหมด้วยถ้ากดแล้วไม่ขึ้นแสดงว่ายังไม่ใช่
ก่อนอื่นก็ต้อง อนุโมทนาในกุศล
อ่ามีขนม
ธรรมของญาติโยม
โอ้มีขนมแล้ว
ที่มาบำเพ็ญบารมี ให้จิตของเรา มีความสว่าง มีความสงบ
เนี่ยให้ฟังธรรมะ
และทำให้เกิด
จะได้มีปัญญา
ถึงคำว่าปัญญา
อ่าปิ๊บ เนี่ย แล้วก็เวลานั่งว่างๆนี่หัดนั่งบริกรรมข้างในพุทโธ เอาสติกำหนดอยู่กับปัจจุบันภายในแล้วก็พุทโธ ทำไปเรื่อยๆพุทโธ พุทโธไปเรื่อยๆแล้วก็ใจจะสบาย ดีไม่ดีเกิดสมาธิจิตสงบ พอตั้งมั่นแล้วทีนี้อานิสงส์การภาวนา สามารถทำให้เกิดฌานและเป็นพรหม เป็นเทวดาได้ด้วยการทำฌานก็เรียกเป็นพระพรหม เป็นเทวดาได้เพราะมีความละอายชั่วกลัวบาปกับการทำฌานนะ แล้วก็ฟังธรรมะให้เกิดสติปัญญานะ แบมือหัดพุทโธต่อไปนอนก็กำหนดพุทโธ เอาสติกำหนดข้างในนิ่งพุทโธและปล่อยให้หลับไปใจสบาย ถ้าแผ่เมตตาได้ก็ดี ตื่นนอนหรือก่อนนอนอาตมาก็ภาวนาทุกคืน ก่อนนอนก็แผ่เมตตาสบายตื่นนอนก็ภาวนาแผ่เมตตา พูดสิ่งดีๆสิ่งดีๆจะมาหาเราถ้าด่ากันแช่งกันทะเลาะกัน มืด ของไม่ดีจะเข้ามา
ลูกสาวใจเย็น
เออน่าดีแล้วทำไป
ด่าใครก็ด่าก็ว่า
วันนี้พระมาถึงบ้านแล้วก็โอ้ย
ข้าวสิบสาม
อ่าได้สิบสามลูกแล้วก็เอาไป
หนูดีใจมากเลยค่ะหลวงพ่อ
สิบสี่ อ่าเอา อาโยมหนึ่งนาทีจะจบแล้ว ให้โยมได้เห็นว่าชีวิตบางคนแม้แต่จะสู้ แต่คำว่าสู้ สู้ได้แค่ไหน สู้ได้เท่าไหร่ สู้ได้ได้อะไร มันก็คือสู้หมดเลยแหละ แต่สิ่งสุดท้ายก็คือ ขอให้เรา มีความดี มีศีลธรรม นั่นแหละคือการสู้ชีวิต ที่แท้จริงคือสู้ให้ชนะสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายที่อยู่ในใจเราถึงโยมไม่ร่ำไม่รวยก็ตามแต่ถ้าโยมก่อนจากโลกนี้โยมมีความดีติดตัวไป นั่นคือกำไรชีวิตนอกนี้เขาเรียกว่าใช้ชีวิตหมดไป ก็ขอ เจริญแต่เพียงเท่านี้นะ ข้าวสิบสี่ลูกมุ้ง ของกินนะ มีปลา ไข่หมดแล้วเหรอ อ่ะไปสมควรเวลาเดี๋ยวข้าวโพดตกลงโยมทำบุญไปนะวันนี้ไม่ต้องขายนะ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวจะได้แจกโยม ติดตามมา
ให้แม่ให้แม่ลูก